สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่วิดีโอชุด Class Guide ของ Dungeons and Dragons หลังจากที่ผมทำวิดีโอชุดวิธีการเล่น Dungeons and Dragons 5e จบแล้ว ผมได้รับ feedback และข้อความเข้ามาค่อนข้างเยอะ หลายๆ คนอยากให้ผมทำวิดีโอเกี่ยวกับแต่ละคลาสใน D&D และวิธีการเป็น Dungeon Master ใช่ครับ ผมไล่อ่านทุกคอมเมนต์ในวิดีโอเลยนะ และจากจำนวนของคำเรียกร้อง ผมก็ตัดสินใจจะทำวิดีโอชุด Class Guide ก่อนครับ วิดีโอชุด Class Guide นี้จะครอบคลุมเฉพาะคลาสที่อยู่ใน Player Handbook เท่านั้น และผมจะเน้นไปที่ Archetype เดียวของแต่ละคลาสนะครับ ผมจะพูดเรื่องตำแหน่งในปาร์ตี้และให้ข้อมูลในแต่ละเลเวลของคลาสนั้น และสรุปด้วยการประเมินภาพรวมของคลาส ดังนั้นอย่ารอช้า เราจะเริ่มกันด้วย Fighter คลาสที่เป็นที่นิยมสูงสุดใน Dungeons and Dragons กัน Fighter เป็นนักรบที่ใช้กำลังของร่างกาย ความเชี่ยวชาญในการใช้อาวุธและชุดเกราะเพื่อจัดการศัตรู พวกเขาอุทิศตนในการฝึกฝนร่างกายและวิธีการต่อสู้ แตกต่างจากประชาชนหรือทหารยามที่พึ่งพาการใช้อาวุธหรือเครื่องมือ ซึ่งทำให้พวกเขาแข็งแกร่งพอที่จะสู้เคียงข้างกับคลาสอื่นๆได้ ภาพลักษณ์ปกติของ Fighter คือผู้ที่ใช้กำลังและความแข็งแกร่ง แต่นั่นก็เป็นการอธิบายที่ฉาบฉวย Fighter นั้นขึ้นอยู่กับรูปแบบการสร้าง อาจจะเป็นนักธนูผู้เก่งกาจหรือกวัดแกว่งดาบใหญ่แบบบู๊ล้างผลาญหรือเป็นรถถังเดินได้ Fighter ที่มี Strength สูง จะมีประสิทธิภาพในการใช้อาวุธหนักและเกราะหนักเป็นหลัก ส่วน Fighter ที่มี Dexterity สูงจะใช้อาวุธระยะไกล หรืออาวุธ Finesse และเกราะเบาได้ดีมาก เวลาอยู่ในปาร์ตี้ พวกเขามักจะถูกคาดหวังให้เป็นแนวหน้า เพื่อปกป้องเพื่อนๆ ที่อ่อนแอกว่าในปาร์ตี้ให้ปลอดภัย แต่ D&D ไม่ใช่วิดีโอเกม และไม่เหมือนเกม MMO ที่คุณสามารถคาดการณ์ได้ว่า Monster หรือ NPC จะตอบสนองต่อการกระทำของคุณอย่างไร ถ้าค่า Intelligence หรือ Wisdom ของพวกเขาสูงพอ DM สามารถให้พวกเขามีเล่ห์เหลี่ยมหรือแผนการในการต่อสู้กับผู้เล่นได้ Class Fighter เป็นหนึ่งในคลาส basic ของ Dungeons and Dragons และเป็นหนึ่งในคลาสที่ยืดหยุ่นที่สุดด้วยเช่นกัน Archetype ที่เลือกตอนเลเวล 3 จะสร้างความแตกต่างให้แต่ละ Fighter อย่างมหาศาล อย่างเช่น ถ้าคุณเป็น Eldritch Knight คุณอาจสามารถร่ายเวทได้ด้วยซ้ำ ฟีเจอร์เด่นๆของ Fighter ทุกคนคือ พวกเขามี Ability Score Improvement มากถึง 7 ครั้ง เทียบกับคลาสทั่วไปที่มีแค่ 5 แน่นอนว่าคุณสามารถเลือก feat แทน Ability Score Improvement ได้ถ้า DM อนุญาต ซึ่งจะเป็นตัวเลือกให้พวกเขาเพิ่ม Ability Score อย่างรวดเร็ว หรือปรับแต่งตัวละครตามใจชอบด้วย feat ได้สำหรับวิดีโอนี้เราจะโฟกัสไปที่ Archetype Champion นะครับ ผมจะอธิบายคร่าวๆสำหรับ Archetype อื่นๆ ในตอนท้ายของวิดีโอ เอาละมาดูที่ Fighter แต่ละเลเวลกัน Hit Dice ของ Fighter คือ D10 เขาจะมี Max Hit Point เริ่มต้นที่ 10 และยังได้อีก 6 Hit Point ตอน Level Up ก็จะบวกลบ Modifier จาก Ability Score หรือ Feat ใดๆก็ตาม Fighter จะเชี่ยวชาญในการใช้ชุดเกราะทุกชนิด ดังนั้นเขาจะมีหลากหลายวิธีในการเพิ่ม AC มาก แถมยังเชี่ยวชาญในอาวุธทุกแขนง ทั้ง Simple และ Martial ระยะไกลหรือใกล้ก็ตาม Saving Throws ของ Fighter คือ Strength และ Constitution นั่นทำให้พวกเขาทนทานต่อการผลักหรือกระเด็น รวมถึงพิษต่างๆ และเวทมนต์บางอย่างที่ต้องใช้ Constitution Saving Throws ต้านทาน พวกเขาจะเลือกได้ 2 skill จากตัวเลือกเหล่านี้ คุณเห็นว่าส่วนใหญ่จะเป็น skill ในการผจญภัยซะมาก ถึงแม้ว่าพวกเขาจะไม่มี feature ที่ส่งเสริมการปฏิสัมพันธ์ทางสังคมมากนัก แต่พวกเขาก็สามารถเป็นพระเอกหนังแอคชั่นได้ดีเลยทีเดียว ที่เลเวล 1 Fighter จะต้องเลือก Fighting Style ของตัวเอง นี่เป็นส่วนที่สำคัญมาก ๆ ซึ่งจะเป็นแนวทางของการเล่นคลาสนี้เลยทีเดียว ยกตัวอย่างเช่น Fighting Style Archery ก็จะทำให้พวกเขาใช้อาวุธระยะไกลได้เก่งขึ้น Defense จะเพิ่ม Armor Class ให้ ซึ่งจะทำให้เขาตีเข้ายากขึ้น หรือก็คืออึดขึ้นนั่นเอง Dueling จะเพิ่ม Damage ให้เมื่อถืออาวุธระยะประชิดด้วยมือข้างเดียว แน่นอนว่าอีกข้างสามารถถือโล่ไปด้วยกันได้ ซึ่งจะทำให้เกิดเป็นสไตล์การต่อสู้แบบ Sword and Board ที่แข็งแกร่งได้ Great Weapon Fighting จะทำให้ Damage จากอาวุธประชิดที่เป็น Two-handed เสถียรมากขึ้น Protection จะช่วยพวกเขาปกป้องเพื่อนๆ และสิ่งที่ต้องการได้มากขึ้น Two Weapon Fighting จะทำให้การต่อสู้ด้วยอาวุธ 2 ชิ้นพร้อมกันดีขึ้น Fighter จะได้ฟีเจอร์ชื่อ Second Wind ด้วยนะ ซึ่งจะทำให้สามารถใช้ bonus action ในการฟื้นฟู HP ขึ้นมา เท่ากับ 1d10 บวก Fighter Level ซึ่งจะใช้ได้อีกครั้งหลังจากการทำ short หรือ Long Rest เท่านั้น ก็คือเขาควรจะใช้ก่อน Rest ถ้าหากว่ายังไม่ได้ใช้นั่นเอง Fighter Level 2 จะได้ Action Surge ซึ่งจะทำให้พวกเขาใช้ Action ได้อีกครั้งหนึ่งใน turn ของเขา ถ้า Fighter สามารถทำ Extra Attack ได้ เช่น โจมตีได้ 3 ทีต่อ 1 Action เป็นฟีเจอร์ที่เขาจะได้ตอนเลเวล 11 พวกเขาจะสามารถโจมตีได้ถึง 6 ครั้งใน turn นั้น นี่เป็นการระเบิดพลังสร้าง damage ที่ดีมากของ Fighter แต่ก็สามารถใช้กับ action ทั่วไปอื่นๆ เพื่อสร้างกลยุทธ์ต่างๆ ได้เหมือนกันนะ อย่างการ Dash หรือ Dodge พวกเขาจะสามารถใช้ได้อีกครั้งหลังการ short หรือ Long Rest เท่านั้น ที่เลเวล 3 Fighter จะเริ่มแตกแขนงออกเป็น 3 Archetype Champion ในความเห็นของผมนั้นตรงไปตรงมาที่สุด และเป็น Archetype ที่เหมาะสำหรับมือใหม่มากๆ Battle Master นั้นเพิ่มมิติให้คลาสเยอะกว่าเดิมมาก Eldritch Knight จะทำให้ Fighter ร่ายเวทได้เล็กน้อย สำหรับวิดีโอนี้เราจะใช้ Champion Archetype นะครับ ตอนท้ายวิดีโอผมจะรีวิว Archetype อื่นๆ ให้ด้วย Champion จะมีความสามารถ Improve Critical ซึ่งจะทำให้การโจมตีของพวกเขา Critical ในการทอยออก 19 ขึ้นไป แม้จะไม่หวือหวามาก แต่ก็เข้าใจง่าย Half Orc ที่มีฟีเจอร์ Savage Attack จะได้ผลประโยชน์เยอะมากจากฟีเจอร์นี้ที่เลเวล 4 Fighter จะได้ Ability Score Improve ครั้งแรก แน่นอนว่าเลือก feat แทนได้นะ ถ้าหาก DM อนุญาตที่เลเวล 5 พวกเขามาถึง tier 2 แล้ว เหมือนทุกๆคลาส พวกเขาจะได้ฟีเจอร์ที่แข็งแกร่งมาก ๆ เมื่อข้าม tier ถัดไป Fighter จะได้ Extra Attack ครั้งแรก ซึ่งจะทำให้เขาโจมตีได้ถึง 2 ครั้งต่อ 1 Action นี่เป็นฟีเจอร์หลัก ๆ ของทุก Martial Class ซึ่งจะเพิ่ม Damage ที่สามารถทำได้ต่อรอบอย่างมหาศาล ที่เลเวล 6 จะได้ Ability Score Improvement ครั้งที่ 2 ซึ่งจะทำให้เขาอาจเป็นคนแรกที่มี Ability Score ถึง 20 ก็ได้ ที่เลเวล 7 จะได้ฟีเจอร์ตามแต่ละ Archetype ของตน ซึ่งแชมเปี้ยนจะได้ Remarkable Athlete ที่จะบวกครึ่งหนึ่งและปัดขึ้นของ Proficiency เข้าไปใน Ability Check ที่ใช้ Strength Dexterity Constitution ที่พวกเขาไม่เชี่ยวชาญ และเพิ่มระยะการกระโดดไกลด้วย ซึ่งช่วยได้มากในการผจญภัย ที่เลเวล 8 จะได้ Ability Score Improvement ครั้งที่ 3 ถ้าเกิด Ability หลักๆ อย่าง Strength หรือ Dexterity เต็มที่ 20 แล้ว ก็น่าจะเริ่มมองหา feat ได้แล้ว ที่เลเวล 9 จะได้ Indomitable ที่จะทำให้สามารถทอย Saving Throw ที่ไม่ผ่านอีกครั้งได้ แต่ต้องใช้อันที่ทอยใหม่เท่านั้นนะ พวกเขาจะสามารถใช้ได้อีกครั้งหลังจากทำ Long Rest เท่านั้น นี่จะช่วยทำให้พวกเขาปกป้องตัวเองจากเวทมนต์หรือกับดัก และผลอื่นๆที่ไม่สนใจ AC ได้ ที่เลเวล 10 จะได้ feature ตามแต่ละ Archetype ของตน ซึ่งแชมเปี้ยนจะได้เลือก Fighting Style เพิ่มหนึ่งอย่าง แต่ว่าเลือกซ้ำไม่ได้นะ ที่เลเวล 11 พวกเขามาถึง tier 3 แล้ว Fighter จะได้ Extra Attack ครั้งที่ 2 นี่เป็นจุดเด่นของ Fighter เพราะเป็นเพียงคลาสเดียวที่สามารถโจมตีได้ถึง 3 ครั้งใน turn เดียว โดยไม่ต้องใช้ bonus action หรือการเสริมพลังอื่น ๆ ที่เลเวล 12 จะได้ Ability Score Improvement ครั้งที่ 4 หลังจากเลเวลนี้พวกเขาจะได้ class feature เดิม จากที่พวกเราเห็นไปแล้วเท่านั้น เลเวล 13 จะใช้ Indomitable ได้เพิ่ม 1 ครั้ง หรือก็คือใช้ได้ 2 ครั้งก่อนจะต้องทำ Long Rest อ้อจะบอกว่าจากที่ระบุไว้ใน feature คุณจะใช้ Indomitable ซ้ำ 2 ครั้งพร้อมกันไม่ได้นะ เพราะจะต้องใช้หน้าเต๋าที่ทอยจาก Indomitable ครั้งแรกเท่านั้น Ability Score Improvement ครั้งที่ 5 ที่เลเวล 14 ที่เลเวล 15 จะได้ feature ตามแต่ละ Archetype ของตน ซึ่งแชมเปี้ยนจะได้ Superior Critical มา ที่จะทำให้การโจมตีของพวกเขา Critical ในการทอยออก 18 ขึ้นไป และยังไม่หมด Ability Score Improvement ครั้งที่ 6 ที่เลเวล 16 อย่าลืมนะว่าเลือก feat แทนได้นะ ถ้า DM อนุญาตที่เลเวล 17 มาถึง tier 4 กันแล้ว เขาจะใช้ Indomitable ได้เพิ่มอีก 1 ครั้ง และ Action Surge ได้เพิ่มอีก 1 ครั้ง ระวังด้วยล่ะ เพราะ Action Surge สามารถใช้ได้แค่ครั้งเดียวต่อ turn นะ อย่าเผลอไปโจมตี 9 ครั้งล่ะ ที่เลเวล 18 แชมเปี้ยนจะได้ Survivor Feature เมื่อ Hit Point ของพวกเขาต่ำกว่าครึ่งหนึ่ง แต่ไม่ถึงกับศูนย์เขาจะได้ Hit Point คืน 5 บวก Constitution Modifier ทุก turn ที่เลเวล 19 ในที่สุดนี่คือ Ability Score Improvement ครั้งที่ 7 และเป็นครั้งสุดท้ายแล้ว และสุดท้ายที่เลเวลสูงสุดเลเวล 20 พวกเขาจะได้ Extra Attack ครั้งที่ 3 ซึ่งจะทำให้โจมตีได้ 4 ครั้งต่อ 1 Action ซึ่งถ้าใช้กับ Action Surge จะสามารถโจมตีได้ 8 ครั้งเลยทีเดียว ใช่ นั่นบ้าพลังมาก เอาล่ะ มาดูรีวิวแต่ละ Archetype กัน นี่คือคะแนนแต่ละส่วนที่ส่วนตัวผมให้แต่ละคลาสและ Archetype โดยหลักแล้ว Fighter มีประสิทธิภาพสูงมากในการเพิ่ม Armor Class และมี Hit Point ในระดับที่สูง class feature เด่นๆ สามารถใช้ใหม่ได้หลังจากการทำ Short Rest ซึ่งทำให้พวกเขาผ่านวันอันแสนยาวนานและหลายๆ Encounter ได้ไม่ยาก ถ้าหากพวกเขาได้ทำการ Short Rest บ้าง Archetype ทั้ง 3 จะให้แนวทางการเล่นที่แตกต่างกัน Battle Master จะมีเทคนิคเยอะขึ้นกว่าคนอื่นเขา โดยใช้ลูกเต๋า Superiority ที่เป็นพลังงานให้กับกระบวนท่าต่างๆ ซึ่งจะสามารถควบคุมสนามรบให้อยู่ในกำมือของ player ได้ พวกเขาสามารถหลอกล่อทำให้ล้ม และโจมตีศัตรูที่นอนอยู่ สร้างความได้เปรียบให้กับเพื่อนร่วมทีมได้ต่างๆ นานา ซึ่งลูกเต๋า Superiority ก็มีจำนวนจำกัด แต่ก็สามารถฟื้นคืนได้ตอนทำ short หรือ Long Rest ดังนั้นก็จงแบ่งใช้ให้ดีล่ะ Eldritch Knight สามารถร่ายเวทได้ แต่อัตราการเติบโตในฐานะ Spellcaster เมื่อเทียบกับ Spellcaster Class อื่นๆนั้น มีเพียง1ใน 3 เท่านั้น และเวทมนต์สายที่เรียนได้จะมีเพียงการควบคุมธาตุต่างๆ และเวทสำหรับการป้องกัน มันอาจฟังดูน่าเศร้าก็จริง แต่อย่าลืมว่าพวกเขาเป็น fighter นะ พวกเขาแข็งแกร่ง ซึ่งเวทเพียงเล็กน้อยเหล่านั้นก็สามารถช่วยเพิ่มความเก่งกาจให้เขาได้อย่างมหาศาล ผมเชื่อว่าทุกคนคงพอรู้จัก Spellcaster แบบ Glass Cannon อยู่บ้าง แต่สำหรับ Archetype นี้คุณสามารถเป็นรถถังปล่อยเวทได้เลยนะ แชมเปี้ยนที่พวกเราเพิ่งดูกันไป จะดูเรียบๆเมื่อเทียบกับ Archetype อื่นๆ แต่ก็เป็นเพียง Archetype เดียวนะ ที่เลือก Fighting Style 2 อย่างได้ โดยไม่ต้องเป็น Multi Class ให้เสีย Extra Attack ครั้งที่ 3 ไป แถม Survival ที่ได้ตอนเลเวล 18 ก็ทำให้เหมาะเป็นอย่างมากในการสร้างแนวหน้าที่แข็งแกร่งสุดๆ และถ้าคุณคำนวณดีๆ Improve Critical นั้นเพิ่ม Damage ได้ไม่เท่ากับเต๋า Superiority ของ Battle Master ในระยะเวลาสั้นๆหรอก แต่ข้อดีของมันคือไม่มีวันหมดตราบใดที่คุณยังโจมตีก็ยังมีโอกาสเสมอ Fighter นั้น Multi Class ง่าย และเหมาะกับหลายๆ คลาส มีเงื่อนไขเพียงแค่ Strength หรือ Dexterity 13 ก็สามารถทำให้ Martial Class อย่าง Barbarian Rogue Monk สามารถ Multi Class กับ Fighter ได้ง่ายมาก มีหลาย ๆ อย่างที่ทำงานร่วมกันได้ดี อย่าง Improve Critical ของ Champion ก็มีประโยชน์อย่างมากสำหรับ Barbarian ก็จะทำให้ติด Brutal Critical ได้ง่ายขึ้น และเป็นคลาสยอดฮิตสำหรับคนที่อยากเล่น Spellcaster โดยการเริ่มเลเวล 1 ที่ Fighter จะได้ทั้ง Saving Throws Hit Point ที่เยอะกว่า และ Armor Proficiency แต่ระหว่างทางมักจะยากเสมอ เพราะตัวละคร Multi Class มักจะต้องการเลเวลที่สูงกว่านิดหน่อยเสมอ เอาล่ะครับทุกคน นี่แหละครับ Fighter สรุปก็คือ Fighter เป็นคลาสที่เหมาะมากสำหรับผู้เริ่มต้น มันเรียบง่าย ไม่ต้องใช้เวลากับมันเยอะเพื่อที่จะเก่ง แต่ก็มีช่องว่างมากพอจะให้ผู้เล่นมือเก่ามาตกแต่งให้เป็นไปตามต้องการได้ ขอบคุณที่รับชมวิดีโอชุดแรกในชุด Class Guide ของ Dungeons and Dragons 5e ถ้ามีอะไรที่คุณไม่เข้าใจคุณสามารถย้อนกลับไปดูวิดีโอชุดของวิธีการเล่น Dungeons and Dragons 5th Edition ได้เสมอ และแน่นอนถ้าคุณชอบวิดีโอนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนถ้าเราลงวิดีโอถัดไป ก่อนที่จะจบผมอยากขอบคุณผู้สนับสนุนทุกคนที่ทำให้ผมยังทำวิดีโอชุดเหล่านี้อยู่ ถ้าคุณชอบงานของผม สามารถร่วมสนับสนุนพวกเราได้นะครับสำหรับวันนี้แค่นี้ก่อนสวัสดีครับ ขอขอบคุณคลิปจาก Don't Stop Thinking.